เมื่อวานดูเพจของแพทย์ชนบทตกใจ
หลายคนตกใจไอ้ข้อมูลฉันจะหลุดหรือเปล่านะคะ หลายคนเริ่มตกใจว่าทำไมข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ยมันหลุดไปได้ง่ายดาย
แล้วมัน 2 ล้านกว่า user อ่ะ
ใช่ค่ะ มีการประกาศขายด้วยนะ
ใช่ฮะ
10,000 เหรียญสหรัฐนะคะ
อืม
นี่คือข้อมูลที่โพสต์แล้วบอกว่ามันเป็นช่วงครบรอบแฮกเกอร์นายเนียจำกันได้ใช่ไหมนายเนียที่มีการโอ้โหตอนนั้นข้อมูลออกไปเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ
ที่หลุดไปทั้งข้อมูลทางการแพทย์ด้วยถ้าจำได้นะคะของนายเนียรอบที่แล้ว
ครับ ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะตรวจสอบกันย้ำกันอีกครั้งหนึ่งหน่อยว่าตกลงแล้วข้อมูลที่ว่าเนี่ยมันหลุดไปจริงหรือเปล่าแล้วมันหลุดไปมันหลุดมาจากไหนอย่างไรมันเป็นข้อมูลของส่วนไหนล่ะ
ข่าวตอนแรกบอกว่าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับทางกระทรวงสาธารณสุข เพราะฉะนั้นเราจะไปกันที่นายแพทย์สุรักษ์เมธมหาสิริมงคลโฆษกกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
และเป็นผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
คุณหมอสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณอมรรัตน์ครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณธีรวัฒน์ครับ
ธีรวัฒน์ครับผม
2.2 ล้าน user ข้อมูลส่วนบุคคลที่หลุดออกมาตกลงยืนยันแล้วตรวจเช็คแล้วไม่ได้หลุดมาจากกระทรวงสาธารณสุข ไม่ได้หลุดมาจากข้อมูลทางด้านสุขภาพทางการแพทย์ใช่ไหมคะ
ครับ ก็ขอบพระคุณทางรายการนะครับ ที่ได้เชิญทางกระทรวงสาธารณสุขเข้ามา ให้ข้อมูลนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่กระทรวงสาธารณสุขให้ข้อมูลทางข่าวออกไปเมื่อวานนี้นะครับ ว่า ทางกระทรวงสาธารณสุขรับทราบนะครับ การที่มีประกาศขายข้อมูล ซึ่งอ้างว่ามาจากกระทรวงสาธารณสุข
ใช่ค่ะ
2.2 ล้านรายชื่อนะครับ
ค่ะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขก็รับทราบตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ ใน กรณีแบบนี้นะครับ เราก็ไปดูที่เว็บไซต์นะครับ คือ การประกาศ อ้างว่ามีการขายข้อมูลเนี่ยครับ เป็นการประกาศอยู่ในเว็บไซต์ของทางมิจฉาชีพนะครับ
ค่ะ
มันจะมีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Breach Forum
อืม
เป็นเว็บไซต์ที่ทาง ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีนะครับ ก็ นำเอา ข้อมูลต่างๆมาประกาศขายกันนะครับ แล้วก็มีทั้งการหลอกขาย การนำข้อมูลมาขายจริงนะครับ แล้วก็
อืม
การประกาศของเขาเนี่ยก็ต้องตรวจสอบก่อนว่า มีข้อมูลที่มาประกาศขายจริงหรือเปล่า
อ๋อคือตอน
เวลาที่เว็บไซต์เหล่านี้หรือมิจฉาชีพมาประกาศขายนะครับเขาก็จะนำเอาตัวอย่างข้อมูลบางส่วน มาให้เป็นการตรวจสอบว่าที่เขาอ้างไว้เนี่ย
ให้โชว์ว่ามีจริงนะ
อืมอืม
มีข้อมูลตามนั้นจริงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ซึ่งในการประกาศของเขาเนี่ย เราก็พบว่า มีเอาโลโก้ของกระทรวงสาธารณสุขไปประกาศเอาไว้นะครับเสร็จแล้วก็
ครับ
พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า Ministry of Public Health Thailand
ค่ะ
แล้วก็มีข้อความว่า 2.2 M user นะครับอันนี้ก็เป็นข้อความตามที่เขาประกาศไว้
ที่ประกาศขาย
ทีนี้ข้อมูลตัวอย่างที่เขาประกาศไว้ในเว็บไซต์นะครับมีอยู่100รายการ
ค่ะ
เราก็นำเอาข้อมูล100รายการมาตรวจสอบซึ่ง ข้อมูลที่มีอยู่เนี่ย ในเว็บไซต์ที่เขาประกาศไว้ก็จะมีชื่อนามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชนเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ วันเดือนปีเกิด มีข้อมูลเท่านี้นะครับแล้วก็
อืม
มีอยู่แค่100รายการ101รายการ
โอ
ค่ะ
้
เราก็ตรวจสอบแล้วนะครับเราก็พบว่า ข้อมูลที่มีอยู่ในเว็บไซต์100รายการเนี่ย ก็ไม่มีข้อมูลสุขภาพนะครับไม่มีบอกว่าแต่ละคนป่วยเป็นโรคอะไรหรือว่าได้รับการรักษาทานยาอะไรนะครับ ข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลทั่วไปนะครับไม่สามารถระบุได้ว่า เป็นของหน่วยงานใดในประเทศไทย
เป็นข้อมูลพื้นฐานใช่ไหมคะที่ทุกหน่วยงานก็ใช้แหละเวลาเก็บข้อมูลจะเก็บข้อมูลพื้นฐานอันเนี้ยถูกไหมคะ
ใช่ครับเป็นข้อ ใช่ครับครับทีนี้ เราก็ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเราก็ พบว่าไม่ตรงกับฐานข้อมูลที่กระทรวงสาธารณสุขถืออยู่ในมือนะครับโดยเฉพาะ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับเพราะเบอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ย มีการเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
เราก็ ตรวจสอบระบบฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วยนะครับว่ามีการรั่วของข้อมูลว่ามี เหตุการณ์ถูกเจาะระบบหรือเปล่านะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ เราก็พบว่าไม่มี หลักฐานว่ามีการถูกเจาะข้อมูลหรือว่ามีการนำเอาข้อมูลออกไปจากระบบฐานข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ
ก็ด้วย2การตรวจสอบนี้นะครับเราก็ มั่นใจว่า100รายการเนี่ย ไม่สามารถสรุปได้ว่ามาจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
คุณหมอบอกว่าได้รับรู้ข้อมูลนี้ตั้งแต่วันเสาร์แล้วหมายถึงจากช่องทางไหนยังไงคะตั้งแต่วันเสาร์หมายถึงรู้ก่อนที่จะพับลิกออกมาใช่ไหมคะ
อ๋อครับ คือ เวลาที่เว็บไซต์นี้ประกาศนะครับเขาก็ประกาศ เรียกว่าถ้ามีคนสนใจซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นมิจฉาชีพนะครับที่จะสนใจเข้าไปดูในเว็บไซต์นี้เพราะเป็นการประกาศขายข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็มีระบบเฝ้าระวังหมายถึงประเทศเราก็มี
อ๋อระบบเฝ้าระวัง
หน่วยงานเฝ้าระวังคอยไปตรวจสอบครับ
อืม
ก็เราก็ได้รับข่าวมาจากหน่วยตรวจสอบนะครับว่ามีการประกาศ ขายข้อมูลที่อ้างว่ามาจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
อ๋อ
ก็อันนั้นเป็นการได้รับการแจ้งเตือนมาจากหน่วยงานตรวจสอบที่เกี่ยวข้องนะครับ
อืม
เราก็เลยทราบเราก็เลยเข้าไปตรวจสอบเมื่อวันเสาร์นะครับ
อ๋อครับ
การประกาศเนี่ยเกิดเมื่อวันศุกร์นะครับ
อ๋อตั้งแต่ศุกร์ที่ผ่านมา
เวลาประมาณ 10 โมงนะครับ
ค่ะ
ครับ
การตรวจสอบลักษณะแบบนี้ของหน่วยตรวจสอบที่เป็นขั้นตอนแรกเลยหลังจากไม่ว่าจะเป็นเว็บใดๆก็ตามแต่ลงประกาศแบบนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้เวลาในการที่จะจับข้อมูลเมื่อเว็บลงปุ๊บเนี่ยเวลานานขนาดไหนฮะโดยการทำงานปกติแล้วเนี่ย
โดยทั่วไปไม่นานมากนะครับเพราะว่า ประเทศไทยก็มี หน่วยงานที่คอยตรวจสอบด้านนี้หลายหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะหน่วยงานทางด้านความมั่นคงนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขก็เราจะเชี่ยวชาญเรื่องการดูแลรักษาคนไข้มากกว่านะครับเราก็จะ
ครับ ครับ
รับเอาข้อมูลจากหน่วยงานเหล่านี้นะครับมาตรวจสอบในกรณีที่เกี่ยวข้องกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
อ๋อคือไม่ได้เป็นทีมของกระทรวงสาธารณสุขโดยตรงใช่ไหมฮะแต่เป็นของฝั่งความมั่นคงแล้วก็รายงานเข้ามาใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับครับในกรณีนี้นะครับครับ
ครับครับ
ในบางกรณีเราก็ตรวจสอบพบ ด้วยตัวเองเหมือนกันนะครับแต่ว่า ในกรณีนี้เนี่ยเราได้รับ ข้อมูลมาจากหน่วยงานอื่นครับ
ค่ะคุณหมอคะเรื่องข้อมูลสุขภาพเนี่ยเราเชื่อว่าคนไทยเนี่ยก็จะมีข้อมูลฝากไว้กับระบบสุขภาพเนี่ยเยอะแยะมากมายระบบในการควบคุมดูแลความปลอดภัยจากส่วนกลางก็ดีหรือจากต่างจังหวัดก็ดีอย่างต่างจังหวัดในโรงพยาบาลชุมชนต่างๆเนี่ยเขาก็มีเสียงสะท้อนมาเหมือนกันว่าจะให้ไปดูแลหรือควบคุมข้อมูลเนี่ยงบประมาณก็ไม่ได้ค่อยจัดสรรให้สักเท่าไหร่การจะไปดูแลอะไรตรงนี้มันก็อาจจะยากระดับนโยบายมองตรงนี้ยังไงคะหรือว่าเราใช้จากส่วนกลางเป็นศูนย์กลางหลักในการดูแลแล้วก็ควบคุมระบบ
ครับ
Security ตรงนี้คะ
คือ การ ดูแลความมั่นคงไฟไซเบอร์ครับก็เป็นเรื่องที่มาพร้อมกับการพัฒนาระบบ
ค่ะ
สุขภาพดิจิทัล
ค่ะ
ของกระทรวงสาธารณสุขครับเนื่องจากตอนนี้เรามีนโยบาย30 บาทรักษาทุกที่
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขท่านก็เน้นย้ำเรื่องการพัฒนาความมั่นคงไซเบอร์นะครับ
ใช่ค่ะ
เราก็มีแผนนะครับมีกลยุทธ์นะครับที่จะ ยกระดับความมั่นคงไซเบอร์ของทางด้านสาธารณสุขโดยเฉพาะนะครับในระดับประเทศเนี่ย เรามีแผนประเทศอยู่แล้วนะครับที่จะยกระดับนะครับทั้ง
ค่ะ
พัฒนาบุคลากรจัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับแล้วก็ พัฒนากระบวนการให้มีความมั่นคงปลอดภัยนะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับเราก็มีแผนจัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับในแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยมีแผนอยู่แล้วว่าจะต้องหาอุปกรณ์สำรองข้อมูลอุปกรณ์ไฟร์วอลนะครับอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับ
ค่ะ ป้องกัน
ให้ ใช้ข้อมูลสุขภาพได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วเราก็มีการฝึกอบรมคนของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม ครับ
ในกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้นะครับในระดับจังหวัดเนี่ยมีผู้รับผิดชอบเรื่องความมั่นคงไซเบอร์นะครับ แล้วก็โดยที่เราให้ ท่านรอง สาธารณสุขจังหวัดท่านหนึ่งนะครับมาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ รองสาธารณสุขจังหวัดนะครับท่านก็จะรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับท่านก็จะคอยดูแลว่าโรงพยาบาลไหน
ค่ะ
ขาดงบประมาณในการ จัดหาระบบคอมพิวเตอร์ที่จำเป็นนะครับที่เกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ เราก็จะ เกลี่ยงบประมาณที่มีอยู่ในจังหวัดแล้วก็ เราก็มีการเกลี่ยงบประมาณในระดับ เขตแล้วก็ระดับประเทศนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็พยายาม เพื่อที่จะให้มีงบประมาณเพียงพอนะครับแต่ก็ ในปัจจุบันนี้ก็เราก็ได้มาระดับหนึ่งนะครับระดับขั้นต่ำเนี่ยเราก็ได้มาหลายโรงพยาบาลแล้วนะครับ
ค่ะแต่แสดงว่ายังไม่ทั่วถึงใช่ไหมคะ
ครับ
ยังมีบางส่วนที่อาจจะยังหลุดบ้างงบยังไปไม่ถึงด้วยใช่ไหมคะ
บางส่วนนะครับก็โรงพยาบาลที่ขนาดเล็กนะครับก็อาจจะยังมี
บางส่วน ค่ะ
การลงทุนที่ไม่ทัดเทียมกับโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับก็ตรงนี้ก็เราก็พยายามเต็มที่นะครับที่จะ จัดหางบประมาณมาเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะให้โรงพยาบาลเหล่านี้เนี่ยมีความพร้อมนะครับในด้านความมั่นคงไซเบอร์
ครับและในกรณีที่ข้อมูลหลุดเนี่ยโดยปกติแล้วมันจะมีจุดโหว่หรือว่าช่องโหว่ตรงไหนที่มันทำให้ข้อมูลสามารถหลุดไปได้นะครับมันเป็นขั้นตอนตรงไหนฮะ
ครับในปัจจุบันนะครับ ข้อมูลที่มีการ หลุดเป็นจำนวนมากนะครับถ้าในทั้งต่างประเทศในประเทศไทยนะครับ
ครับ
จะเป็นเหตุการณ์ที่เราโดนโจมตีจากแฮกเกอร์ระดับ
อืมแฮกเกอร์
นานาชาตินะครับ
ค่ะ
เช่น
อืม
ทาง ประเทศที่เขามี การพัฒนาทางด้าน เรียกว่าการโจรกรรมข้อมูลเนี่ย เป็นอย่างดีนะครับก็ตรงนั้นเนี่ยขนาดประเทศอย่างอเมริกา ญี่ปุ่น หรือประเทศพัฒนาแล้วก็ยังถูกโจมตีนะครับ
อืม
กรณีแบบนั้นเนี่ยก็จะ ต้อง พัฒนาความมั่นคงไซเบอร์นะครับให้ดีนะครับถ้าเรามีระบบที่พร้อมนะครับ
อืม
ก็จะรองรับการถูกโจมตีได้นะครับถึงถูกโจมตีเราก็ยังให้บริการคนไข้ต่อได้
ฮะ ฮะเป็นส่วน
ก็
ครับเป็นส่วนใหญ่เลยหรือว่าทั้งหมดเลยฮะหรือว่าจริงๆแล้วมีบุคลากรอะไรภายในที่เข้าไปเกี่ยวข้องไหมฮะเนี่ย
ในอย่างกรณีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของบุคลากรภายในหรือว่า เป็นแฮกเกอร์มือสมัครเล่นนะครับ
ฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีการตรวจจับได้นะครับ ก็ ในกรณีนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะ
อืม
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับว่า ในกระบวนการสอบสวนนี้เป็นอย่างไร
อ๋ออันนี้
แต่โดยทั่วไปเนี่ยครับมันจะแบ่งได้เป็น2กรณีนะครับ
ฮะ ฮะฮะ
ทั้ง ระดับนานาชาตินะครับแล้วก็ระดับคุกคามที่อยู่ในประเทศ สิ่งที่เรากลัวคือระดับนานาชาติมากกว่านะครับเพราะว่า
อืม
ระดับนานาชาติเนี่ยเขามีความสามารถสูงนะครับแล้วก็ หลายๆหลายๆกรณีเนี่ยก็จะป้องกันได้ยาก
ครับ โอเคเพราะฉะนั้นสรุป
แต่ว่าในส่วนของสาธารณสุขเรามั่นใจใช่ไหมคะระบบ
อือฮึ
secure ที่เรามีระบบความปลอดภัยค่อนข้างชั้นสูงขนาดไหนยังไง
ครับเราก็มีความมั่นใจครับก็ในช่วงบ่ายนี้ก็จะมีการแถลงข่าวของ
ครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับคณะกรรมการความมั่นคงไซเบอร์นะครับก็จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่า
อา
กระบวนการการพัฒนาคนแล้วก็เทคโนโลยีที่เรามีอยู่ตอนนี้เป็นอย่างไร
ครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ความมั่นใจประชาชนเพราะว่าปัจจุบัน
ครับ
ประชาชนต้องใช้ ระบบสารสนเทศมากขึ้นนะครับเวลารักษาพยาบาลนัดพบแพทย์หรือว่าติดตามการรักษานะครับถ้าเกิดว่า
ใช่
ไม่มีความมั่นใจขึ้นมาก็จะสร้างความลำบากให้กับประชาชนด้วยนะครับเพราะว่า
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้มันออนไลน์ทั้งหมดใช่ไหมคุณหมอเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันออนไลน์ทั้งหมดเลยมันรวดเร็วมากก็เลยยิ่งเป็นกังวลว่าเอ๊ะข้อมูลทุกอย่างเราจะถูกดึงไปเนี่ยเขาจะรู้หมดเลยมันก็มีโอกาสมีความกังวลได้ใช่ไหมคะ
ปัจจุบัน
ครับ แต่ว่าสรุปแล้วก็คือกรณีล่าสุดเนี่ยเอาไม่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับกระทรวงสาธารณสุขนะแต่ว่าจะต้องตรวจสอบต่อไปว่าข้อมูลมันหลุดไปยังไงอันนี้ก็ต้องตรวจสอบในกระบวนการต่อไปนะฮะ
ครับ ครับ
ครับครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับคุณหมอครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โฆษกกระทรวงสาธารณสุขนะคะคุณหมอสุรักษ์เมธมหาสิริมงคล
ไม่ใช่ข้อมูลจากทางกระทรวงสาธารณสุขแต่ว่าที่หลุดออกมาเนี่ยต้องไปดูต่อ
แต่ก็ไม่แน่นะมันก็เป็นไปได้เพราะเป็นข้อมูลพื้นฐานนะคะมันมาจากได้ทุกหน่วยนะคะ
ครับ มันก็เป็นไปได้หมด
มันก็สแกนได้หมดเพราะอันนี้เป็นข้อมูล basic เขาอาจจะยังไม่ได้ปล่อยมาแต่ถ้าเกิดเขามี
ใช่
step 2ปล่อยมาแล้วมีหลุดสุขภาพมาอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน
บางทีอาจจะมีชุดข้อมูลที่ซุกซ่อนอยู่ก็ได้
ใช่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวังระบบความปลอดภัยเรื่องข้อมูลเดี๋ยวนี้ยุคนี้ก็สำคัญ
ครับ
หลายคนก็เป็นกังวลสังเกตในหลายๆธุรกรรมบางคนก็แบบจะไม่ได้ให้ข้อมูลจริงทั้งหมด
ครับ
เพราะเขาก็แอบกังวลว่ามันจะหลุดออกไปเพราะว่าเราจะเห็นปฏิบัติการแฮกเกอร์ออกมาเป็นระยะระยะ
โอ้เยอะมาก